การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ ว่าคนที่เกิดในวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันในครั้งนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันอังคารครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนั้น จะอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าจะพบเจอกับโอกาสใหม่ๆครับ การเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา ไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญจะพูดถึงการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะครับ การได้รับข่าวดีในเรื่องงาน การได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ สำหรับบางคนได้เริ่มต้นกับหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้น ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับ ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จที่คนเกิดวันอังคารนั้นรอคอยนะครับ คนเกิดวันอังคารจะพบกับความสำเร็จที่รอคอย พบกับโอกาสที่ดีที่รอคอย บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้ข่าวดีนะครับ สำหรับใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนงาน ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะมีโอกาสที่จะได้เจองานที่ชอบ เจองานที่ใช่นะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไพ่ราชินีแห่งเหรียญจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารที่คนเกิดวันอังคารนั้นจะพบกับความสำเร็จบางอย่างครับและความสำเร็จนี้จะเป็นบันไดที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อต่อไปนะครับรวมถึงการได้รับความช่วยเหลือการได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำงานการทำสิ่งต่างๆด้วยนะครับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานที่เคยเผชิญก็ต้องบอกว่าจะสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านหรือว่าผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ด้วยดีนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับต้องบอกว่าหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณนั้นจะได้เริ่มต้นครับใครที่เคยล้มลุกคลุกคลานในเรื่องงานหรือว่าเคยเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานต้องบอกว่าหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นโอกาสของคุณครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมตั้งใจแล้วก็ทำโอกาสที่เข้ามาให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูในดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาได้ไม่ขาดมือนะครับคนเกิดวันอังคารจะมีเงินให้ใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือแต่สิ่งที่ต้องระวังคือเงินที่เข้ามาก็มักจะหมดไปครับมักจะมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงหรือว่ามักจะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นทำให้คนเกิดวันอังคารนั้นเก็บเงินไม่อยู่ครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่แม้คนเกิดวันอังคารจะมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือนักแต่ก็การเงินรั่วไหลนะครับเก็บเงินไม่อยู่ครับเรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มักจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับไพ่ The World ครับซึ่งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความโชคดีในเรื่องเงินนะครับบางคนจะพบกับความโชคดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองหรือว่า ความโชคดีที่จะส่งผลกระทบไปในทางที่ดีกับเรื่องของการเงินของคุณนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องเงินบางคนมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้ให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆหรือมีรายได้เข้ามาผ่านช่องทางที่คุณเองก็ไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝันมาก่อนนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคมนี้ถ้าถามถึงในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภนั้นสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับโดยเฉพาะไพ่ The World จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์จะมีโชคลาภครับและจะมีความโชคดีมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไรเพียงแต่ว่าอยากจะเตือนให้คนเกิดวันอังคารนั้นคิดถึงในเรื่องของการสร้างรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองด้วยเป็นสำคัญนะครับอย่าลืมข้อนี้นะครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าไพ่ The Alchemist จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารว่ากำลังจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ดีคนเกิดวันอังคารเองมีเกณฑ์ที่จะเข้าอกเข้าใจกับคนรักมากขึ้นจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทดสอบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักและก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณนั้นจะได้เรียนรู้และจะได้ทำความเข้าใจคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารถ้าจะต้องระวังเรื่องอะไรก็ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งบางอย่างที่เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าไม่เข้าใจกันในเรื่องบางเรื่องนะครับเรียกได้ว่าทัศนคติบางอย่างอาจจะคิดไม่ตรงกันเห็นไม่ตรงกันก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับใครที่เคยมีปัญหาเคยมีความไม่เข้าใจกับคนรักก็ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคมนี้จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้เคลียร์ใจกันได้ทำความเข้าใจกันได้นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องให้เวลาคนรักให้มาก อาจจะต้องรักษาสมดุลระหว่างเรื่องความรักกับเรื่องอื่นๆที่เข้ามาในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ให้ดีนะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นแล้วก็ได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับไพ่ The Alchemist จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นได้พบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดวันอังคารท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ